And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ผมบอกเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีสาระมากกว่าความบันเทิงนะครับ แต่ผมจะพยายามพูดให้มันเข้าใจง่ายๆ แล้วก็ให้ทุกคนสามารถลองคิดตามแบบ basic ได้ แต่สำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับงบการเงิน ใครที่ดูงบการเงินเป็น ใครที่ดูภาพของธุรกิจเป็นนะครับผมอาจจะคล้อยตามก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรที่ผมอาจจะวิเคราะห์ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ นี่คือผลประกอบการอย่างเป็นทางการของทาง Konami นะครับที่ได้เปิดเผยตาม IFRS นะครับหรือว่า International Financial Reporting Standards นะครับหรือว่ามาตรฐานสากลเกี่ยวกับการรายงานทางการเงินนั่นเองนะครับจัดทำขึ้นเพื่อให้มีการตรวจสอบได้ให้มีความโปร่งใสนะครับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับออกมาอย่างเป็นทางการตาม report ของทางพี่โคนะครับก็จะมีสื่อบางประเทศนะครับผมสื่อญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการวิเคราะห์ไปบ้างแล้วนะฮะผมก็ไปอ่านบทวิเคราะห์กันมาบ้างแล้วนะครับผมแต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าทางพี่โคเนี่ยไม่ได้ทำแค่ eFootball อย่างเดียวนะครับถ้าดูจากรายชื่อที่พี่โคได้ทำเกมเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับผมเชื่อว่าบางคนอาจจะเล่นเกมอื่นนอกเหนือจากเกม eFootball ด้วยนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์ม mobile อย่างเดียวนะครับผมขนาด eFootball เนี่ยก็มีแพลตฟอร์มคอนโซลมีPC นะครับ PS4 PS5 นี่คือคอนโซลนะ PS4 PS5 Xbox คอนโซลนะครับผมแล้วก็ PC นี่คือ Steam นะครับแล้วก็ mobile ก็แยกเป็น iOS Android อีกทีหนึ่งนะครับนี่ eFootball ของเราอยู่ตรงนี้นะครับมีแพลตฟอร์มเยอะมากนะครับที่รองรับเกม eFootball นะครับส่วนเวอร์ชัน mobile ของ eFootball เนี่ยเริ่มต้นจากตอน PES 2017 นะครับส่วนคอนโซลนี่มีมานานมากแล้วนะครับตั้งแต่นู่นเลย Play 1 Winning นะครับผมถ้าเกิดใครอยู่ในยุคบุกเบิกกันนะครับดูรายชื่อเกมอื่นก็น่าสนใจนะครับแต่ก็ยังมีข้อมูลเก่าอยู่นะครับของเกมภาค PES 2021 2019 2010 2020 อะไรเนี่ยปนๆกันมาอยู่นะครับเกมดังๆอย่าง Contra นะครับผม Contra เวอร์ชันไหนวะเนี่ย ยูกิโฮนะครับยูกินั่นแหละ Metal Gear นะครับ Super Bomberman นี่เกมเก่าๆนะก็จะเปลี่ยนอัปเดตเวอร์ชันไปเรื่อยๆนะฮะใครเล่นเกมไหนอยู่ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ Silent Hill นี่ผมก็ชอบนะแต่ตอนนี้มีอยู่เฉพาะบน PlayStation กับ PC Steam นะครับผมโอเคเราย้อนมาหน้า report นะครับผมตั้งใจทำคลิปนี้เนี่ยเพื่อให้ทุกคนรู้นะครับว่าเดี๋ยวแนวโน้มของการพัฒนาเกมเนี่ย eFootball เนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนนะครับในอนาคตนะครับผลประกอบการมันคือตัวชี้วัดนะครับว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะเน้นจะให้ความสำคัญกับเกมนี้มากน้อยแค่ไหนแต่จริงๆเนี่ยเกมมันเป็นแค่เกม eFootball มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในเกมที่พี่โคทำซึ่งในเกมมันก็อยู่แยกเป็น segment หรือว่าหน่วยธุรกิจของทาง Konami อีกทีหนึ่ง Konami ไม่ได้ทำแค่เกมอย่างเดียวนะครับถ้าดูจาก segment ที่เขาแยกตรงนี้นะครับผมจะให้ทุกคนดูนะตรงนี้นะครับเขาแบ่งเป็น segment เนี่ย5 segment นะครับ Digital Entertainment นะครับผมหรือว่าความบันเทิงทางดิจิทัลนะครับผม Amusement อันนี้คือสวนสนุกนะครับ Gaming and System นะครับผมอันนี้คือเกมและระบบนะครับสปอร์ตคือกีฬาด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับมันมีผลประกอบการติดลบอยู่เหมือนเป็นการจัดการแยกส่วนต่างหากอีกทีหนึ่งประมาณนั้นนะครับถ้าวงเล็บเนี่ยในทางการเงินคือติดลบนะครับส่วน eFootball ของเรานะครับดูเผินๆนะเราอาจจะคิดว่ามันอยู่ใน Gaming and System ตรงนี้นะฮะจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเกมต่างๆเนี่ยจัดอยู่ในประเภท Digital Entertainment นะครับผมหรือว่าความบันเทิงทางดิจิทัลนะครับส่วน Gaming and System เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการขายระบบนะครับซึ่ง ทำได้เฉพาะบางประเทศเท่านั้นนะครับผมเช่นพวกตู้สล็อตอะไรพวกนี้นะน่าจะนึกออกนะครับอ่ะอันนี้คือดูเผินๆก่อนแล้วกันนะครับทีนี้ย้อนมาดูที่ผลประกอบการแบบ summary แบบสรุปก่อนแล้วกันนะครับผมผลประกอบการเนี่ยเขาจะเทียบแบบ year on year นะครับหรือว่าในช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่แล้วนะครับสมมุติว่าเดือนเนี้ยผลประกอบการของเดือนเนี้ยอ่ะสมมติวันนี้ต้นเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมผลประกอบการของเดือนที่แล้วก็คือตุลาคมนะครับเมื่อเทียบกับตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไร นั่นคือความหมายของ year on year ที่เขาเปรียบเทียบนะครับให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับเอาแบบภาพรวมแบบยังไม่ได้แยก segment ยังไม่ได้แยกหน่วยธุรกิจนะครับก็คือ revenue ตรงนี้ครับรายได้ครับรายได้นะฮะอย่าลืมว่าหัวข้อเนี่ยคือ 6 month end นะครับก็คือตัดรอบเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะฮะล่าสุดเร็วๆนี้เลยนะครับกันยายนนะครับผม 6 เดือนเอาแค่ 6 เดือนนะครับผมรายได้เนี่ยอันนี้หน่วยเป็นอะไรอะหน่วยเป็นเยนใช่ไหมหน่วยเป็นเยนนะครับผมเงินเยนนะล้านเยนใช่ไหม million โอเค184084 ตรงนี้เราไม่ต้องดูมูลค่าของมันดีกว่า เราดูที่เปอร์เซ็นต์ดีกว่าจะเข้าใจง่ายกว่าครับเปอร์เซ็นต์นี่คือการเติบโตนะครับผมแบบวัดจากช่วงเวลาเดียวกันก็คือ 6 เดือนย้อนหลัง 6 เดือนย้อนหลังคืออะไรกันยาสิงหากรกฎาเนี่ยย้อนไปนะครับผมเนี่ย6เดือนล่าสุดเนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยครับผมเนี่ยฮะ percent change from previous year นะครับผมก็คือ 19.7% ครับหมายความว่า 6 เดือนล่าสุดในปี 2024 นี้ 987654 ก็คือเมษายนถึงกันยายนนะครับผมรายได้เพิ่มขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ 19.7% อันนี้คือเฉพาะรายได้นะครับและถ้าเอาเฉพาะกำไรนะครับกำไรเพิ่มขึ้น 41.8% หมายความว่าต้นทุนน้อยลงนะเนี่ยกำไรเพิ่มขึ้นแค่ 19% นะครับเอ้ยไม่ใช่รายได้เพิ่มขึ้นแค่ 19% นะแต่ว่ากำไรมากขึ้นถึง 41% หมายความว่าในอัตราเดียวกันเนี่ยอาจจะมีการใช้ต้นทุนที่น้อยลงไปนะครับเพราะว่ากำไรเพิ่มขึ้นในอัตราที่มากกว่านะครับแต่ว่ากำไรมันก็จะแบ่งเป็น business profit นะครับผมก็คือกำไรทางธุรกิจนะครับแล้วก็ operating profit นะครับกำไรทางด้านการดำเนินการแยกกันไปตรงนี้อีกทีหนึ่ง บางคนฟังอาจจะงงนะฮะดูเอาภาพรวมตรงนี้นะครับผมกำไรเพิ่มขึ้นน่ะถ้าจะเอากำไรตามผู้ถือหุ้นเนี่ยก็คือกำไรสุทธิเนี่ยที่ก่อนที่จะไป ปันผลนะครับผมกำไรสุทธิให้ดูตรงนี้เลยฮะนี่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับถึง 35.7% 35.7% ไม่เยอะไอ้ไม่ใช่ไม่น้อยนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับเมื่อเทียบกับในช่วงเวลาเดียวกันก็คือเมษายนถึงกันยายนในปีที่แล้วนะครับก็ถ้าเราเทียบกับ ถ้าเป็นเกมเวอร์ชั่นก็จะเป็น eFootball 2023 กับ eFootball 2024 eFootball 2024 จะได้กำไรมากขึ้นนะครับแต่อย่าลืมว่า Konami ไม่ได้ทำแค่เกมอย่างเดียวนะครับอย่างที่ผมบอกไว้มีหลาย segment แล้ว segment ของ Entertainment Digital Entertainment เนี่ยก็มีหลายเกมมากที่เปิดเกมให้ดูนะครับเพราะฉะนั้น eFootball มันคือเศษเสี้ยวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเสียดายตรงที่ว่าผมพยายามดูข้อมูลแล้วมันไม่ได้มีการเปิดเผยแบบแยกเป็น by เกมนะครับสิ่งที่ผมอยากรู้ก็ผมคิดว่าหลายคนก็คงอยากรู้ก็คือว่าเกม eFootball เนี่ยถ้าจะเอาเฉพาะเกม eFootball เนี่ยผลประกอบการเป็นยังไงเขาไม่ได้แยกมาให้ดูนะครับเขาแยกเป็น segment ให้และใน segment เนี่ยมันก็จะมีหลายเกมด้วยนะครับมันก็อาจจะต้องดูเป็นภาพรวมไปนะครับแต่ที่แน่ๆคือผลกำไรมากขึ้นนะครับถึง 35% จากช่วงเวลาเดียวกัน year on year จากปีที่แล้วนะครับผมและถ้าสังเกตดีๆนะครับผม year on year ของปี 2023 นะครับก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับไม่ใช่แค่เพิ่มขึ้นปีนี้ไม่ต้องตกใจนะครับปีที่แล้ว 2023 ในช่วงเวลาเดียวกัน year on year จาก 2022 ก็เพิ่มมาแล้วถึง 35.2% นั่นหมายความว่าตัวเลขตรงนี้บ่งบอกถึงการโตของผลกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับผมในช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะผมไม่ได้ดูย้อนไปหลายปีนะครับเอาเป็นว่าดูแค่ 2 ปีเนี่ยปี 2 ปีนะครับผมโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่เราไม่ต้องไปคิดแบบไปเทียบกับ eFootball นะเพราะ eFootball เนี่ยบางคนบอกอาจจะเทียบว่าeFootball เนี่ยอัปเดตตอนภาค PES 2021 เป็น eFootball 2022 ตอนนั้นคนหายไปเยอะมากเนี่ยตอนที่มีบั๊กมีอะไรช่วงแรกๆนะครับผม gameplay มันเปลี่ยนไปคนหายไปเยอะมากเราอาจจะเปรียบเทียบได้แค่มุมหนึ่งครับแต่นี่คือผลประกอบการโดยรวมของทางพี่โคนะมันไม่ใช่แค่เกม eFootball อย่างเดียวแล้วมันไม่ใช่แค่ segment เรื่องของ Entertainment อย่างเดียวนะครับอันนี้ก็ตัวโปรดจงเข้าใจผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าแยกแบบนั้นเนี่ยเราจะดูได้อย่างไรนะครับบางคนอาจจะไปดูเรตติ้งใน Play Store เรตติ้งใน Google Play Store Apple Store นะครับหรือว่า Steam อะไรเงี้ยมันก็พอจะดูได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้บ่งบอกจากภาพรวมทั้งหมดนะครับสิ่งที่ผู้ถือหุ้นสนใจก็คือตัวเลขผลกำไรและการขาดทุนนะครับแล้วก็อัตราการได้รับผลตอบแทนนั่นเองนะครับมันก็จะบ่งบอกว่านโยบายต่อไปของทางพี่โคจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่ถึงอย่างไรครับที่ report นี้ไม่ได้บอกลึกเจาะจงเป็นตามเกมนะครับแต่ก็มีข้อความบางข้อความนะครับที่อธิบายไว้นะครับว่าตรงนี้ครับ Digital Entertainment นะครับก็คือ segment ของความบันเทิงทางดิจิทัลเนี่ยมีเกม eFootball อยู่ในนี้นะครับก็สนับสนุนความคิดที่ผมคิดว่าเกม eFootball เราอยู่ใน Digital Entertainment ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมีการพูดถึงเรื่องของแผนงานนะครับผมที่ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วบางข่าวบางสื่อเนี่ยก็ได้พูดถึงการจัดการแข่งขัน FIFA eWorld Cup ด้วยนะครับผมที่ยกระดับนะครับการแข่งแบบ e-sport เนี่ยเพื่อปูแนวทางสู่อนาคต ถ้ามองในภาพผมเองนะส่วนตัวนะสำหรับการจับมือกับ FIFA ผมมองว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นสำหรับณตอนนี้นะครับผมที่เราเห็นว่ามีอีเวนต์ในเกมเนาะนะครับแต่มันบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะจับมือกับ FIFA ทั้งทีทำไมตำนานเมื่อไหร่จะมาตำนานที่ในเกม eFootball ไม่มีเมื่อก่อนเนี่ยอยากเห็นซีดานอยากเห็นโรนัลโดอาร์ไนอองลีเนี่ยเอามาได้ไหมเอามาได้ไหมบางคนอาจจะคิดแบบนั้นแบบคิดแบบง่ายๆนะคนเล่นเกมแล้วคิดง่ายๆนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันต้องไปดู เรื่องของความร่วมมือทางธุรกิจมีข้อตกลงอะไรบ้างนะครับว่าเราจะพัฒนาอะไรแบบนี้แผนธุรกิจเป็นยังไงบ้างนะแล้วจะเอาตำนานมาหรือไม่อันนี้ไม่มีใครเปิดเผยอยู่แล้วนะครับแต่ผมคิดว่าในระยะยาวอะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรที่เกม eFootball ไม่เคยมีเนี่ยมีมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับถ้าในอนาคตมี FIFA World Cup จริงๆนะครับหมายถึงในชีวิตจริงนะครับอาจจะมีอีเวนต์ในเกมที่ไม่ต้องใช้คำว่า Championship World อะไรอีกแล้วนะครับใช้ชื่อจริงๆ V World Cup ไปเลยอะไรเนี่ยฮะมันก็1ลิขสิทธิ์เรื่องของทัวร์นาเมนต์ต่างๆก็จะชัดเจนขึ้นแต่เรื่องของนักเตะเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งถ้าผมคิดว่าถ้าเกิดพวกตำนานมาเพิ่มนะอาจจะมาในรูปแบบของการ์ดทีมชาตินะครับเนาะเพราะฟีฟ่าหลักๆคือจะถือลิขสิทธิ์เรื่องของทีมชาติต่างๆถูกไหมนะครับถ้าเป็นตำนานอะไรเพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นร่างทีมชาติถ้าผมเดานะแต่อนาคตเมื่อไหร่อะไรยังไงไม่รู้ครับแต่ผมคิดว่ามันต้องทยอยมาค่อยๆดำเนินต่อไปครับแผนธุรกิจซึ่งไอตัวการแข่งขัน eFootball FIFA eWorld Cup อันเนี้ย2024เนี่ยมันเป็นแค่การออกสตาร์ทนะครับของการเล่นแคมเปญนะครับเดี๋ยวมันคงมีแผนธุรกิจออกมาอีกนะฮะก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมของแบบนี้มันต้องใจเย็นๆครับถ้าดูภาพยาวๆนะแต่ดูไปมันก็มี segment ที่ขาดทุนอยู่เหมือนกันนะก็คือตรงนี้ครับ Gaming and System นะครับที่บอกไว้เมื่อกี้เนาะเรื่องของเกมและระบบนะไม่ได้ eFootball ไม่อยู่ในนี้นะครับพวกตู้สล็อตอะไรพวกนี้นะก็มีขาดทุนด้วยนะฮะ 2.6 นะครับวงเล็บนี่คือขาดทุนนะครับผมอยากให้ดูอีกข้อมูลหนึ่งฮะมันบ่งบอกว่ารายได้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาแบ่งเป็น geographic ก็คือแบ่งเป็นภูมิประเทศนะครับผม report นี้มันละเอียดมากนะครับประมาณ 19 หน้านะครับผมก็พยายามนั่งทำความเข้าใจอยู่นะครับอาจจะพอเข้าใจได้เพราะเมื่อก่อนก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ก็เลยไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่พยายามพูดให้มันให้ทุกคนเข้าใจนะครับเขาจะมีแบ่งแยกเป็นตาม geographic ก็คือแบ่งตามภูมิประเทศด้วยนะนี่ตรงนี้ครับนี่นะอันนี้น่าสนใจนะครับผมถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้นะครับรายได้ที่มากที่สุดนะครับผมอยู่ที่ไหนรู้ไหมญี่ปุ่นครับ Japan ก็พี่โคเป็นญี่ปุ่นพี่โคอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็ขายให้กับคนญี่ปุ่นหรือว่าทำอีเวนต์ทำอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วถูกป่ะโอ้แต่ว่าอัตราสิ่งอันนั้นไม่แปลกใจแต่ที่น่าแปลกใจที่น่าตกใจก็คือว่าอัตราส่วนเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆค่อนข้างแตกต่างกันมากครับทุกคนนะครับดูญี่ปุ่นนะครับ 105,998 ล้านเยนใช่ไหม million of yen นะครับนี่ล้านเยนนะฮะ100,000 ล้านเยนนะครับ 105,000 ล้านเยนนะครับอันนี้คือ 2023 คือปีที่แล้วนะในปีเดียวกันนะครับแล้วปีนี้นะครับผม 6 เดือนล่าสุดในปี6 เดือนล่าสุดปีนี้นะครับ 133,000 ล้านเยนฮะ million นะ million ล้านเยนนะครับแล้วคุณดูรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาครับสหรัฐอเมริกาถ้าเอาปีนี้เนี่ย30,000 ล้านเยนต่อมาก็เป็นโซนยุโรปนะครับ 12,000 ล้านเยนและตรงนี้ครับน้อยสุดนะฮะเอเชียโอเชียครับผม 8,129 ล้านเยนเท่านั้นแล้วคุณคิดดูถ้าเอาเฉพาะประเทศไทยเราอยู่ในติ่งของเอเชียโอเชียตรงนี้ครับผมแล้วติ่งของเอเชียโอเชียตรงนี้นะครับผมมันเป็นเพียงแค่ 8,000 กว่าล้านเยนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับสำหรับใครที่เล่น ID ญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหมีอีเวนต์อะไรอลังการมากมายเหลือเกินนะครับเพราะว่านี่ฮะดูอัตราผลกำไรสิครับนะครับเขาก็ต้องเน้นไปที่สิ่งที่เขาจะได้กำไรมากที่สุดก็คือที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับของเราเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวจริงๆนะแล้วรวมกันด้วยนะเอเชียโอเชียนะครับไม่รู้กี่ประเทศเนี่ยรวมออสเตรเลียอยู่ในนี้ด้วยนะครับแล้วแต่ว่ามันก็อันนี้ไม่ได้แบ่งเป็นภูมิภาคก็จริงแต่ไม่ได้แบ่งเป็น segment อีกทีหนึ่งนะสิ่งที่ผมอยากรู้อ่ะจริงๆหรือว่าในแง่ของข้อมูลนะครับในแง่ของคนที่อาจจะเคยดูงบอะไรพวกนี้คือสิ่งที่ผมอยากรู้อ่ะถ้าเป็นไปได้นะผมอยากรู้ว่าเกม eFootball จะเอาเฉพาะเกม eFootball และแยกเป็นแพลตฟอร์มด้วยนะ <laughs> เกม eFootball Mobile นะครับผลประกอบการเป็นอย่างไรนะอันนั้นคือสิ่งที่อยากรู้และถ้าเป็นไปได้อีกแยกภูมิภาคแบบเนี้ยหรือถ้าแยกประเทศไปเลยเอาประเทศไทยเนี่ยคนเติมไปเท่าไหร่ <laughs> แต่อันนั้นมันยิบย่อยเกินไปมันอาจจะไม่ใช่มาตรฐานที่จะต้องทำนะครับผมว่าข้อมูลเนี่ยมันถ้าจะทำพี่โคเขามีอยู่ในมือแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่อาจจะนะไม่ใช่มาตรฐานที่จะต้องทำให้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมบางคนอาจจะดูแล้วงงๆนี่คือพี่มาทำคลิปเกมหรือพี่มาสอนวิชาอะไรครับเนี่ยก็เป็นความรู้ไว้ครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ทำงานด้านนี้หรือว่าเรียนต่อด้านนี้นะครับผมในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะมีความซับซ้อนยุ่งเหยิงหน่อยแต่ถ้าเกิดเรารู้วิธีการเบื้องต้นไปเนี่ยมันก็จะรู้ก่อนได้เปรียบก่อนพูดง่ายๆนะครับแต่สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้เรียนด้านนี้หรือว่าอาจจะไม่ได้ทำงานด้านนี้นะครับไม่เป็นไรฮะเราก็รู้ในภาพของเกมในภาพของคนที่ทำเกมที่เราเล่นนะครับผมว่าแนวโน้มเขาจะไปในทิศทางไหนนะครับเอา common sense ง่ายๆเลยนะครับผมในเมื่อมีผลกำไรมากขึ้นนะครับก็หวังว่าผู้พัฒนาอย่างพี่โคนะครับผมจะให้ความสำคัญกับเกมนั้นมากขึ้นแต่เสียดายแค่ว่าเราไม่ได้รู้ว่าแยกเกมเป็นแบบไหนนะครับแต่อย่างน้อยๆก็มี wording มีคำอธิบายบอกนะครับเกี่ยวกับการให้ความสำคัญในเรื่องของ eFootball ด้วยเหมือนกันในระดับหนึ่งนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับแต่ถ้าเกิดใครเครียดอะไรเกินไปโอ้ยนี่มันช่องเกมหรือเปล่าครับเนี่ยอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับผมและถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรที่มันผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปนะครับคลิปนี้ขอให้พี่โคเจริญรุ่งเรืองฮึ่งเฮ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 งนะครับแล้วก็จัดกิจกรรมดีๆนะฮะเอาตัวตำนานมาเพิ่มหน่อยนะครับพัฒนาเกมให้ลื่นๆนะครับผมทำเซิร์ฟเวอร์รวมอย่าเอาเป็นเซิร์ฟเวอร์แชร์นะครับผมทำอะไรให้มันดีขึ้นอยากจะให้คนเข้ามาเล่นเกมเยอะๆๆๆๆๆก็จะได้เพื่อนเล่นเยอะๆนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ